ทั้งหลาย ตอนนี้ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายมาพบกับจุไร เพราะว่าจุไรนี้หายหน้าหายตาไปนาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเธอกำลังเร่งรัดในการทำกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังเรียนหนังสือ ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันโอกาสยังไม่ค่อยจะมีมาคุยกัน แต่ว่าวันนี้จุไรว่าง พอมีโอกาส ก็ขอนำเรื่องราวของจุไรมาเล่าสู่กันฟังดังนี้ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2532 จุไลพร้อมกับบิดาและมารดา ได้พากันไปที่วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี วันนั้นเป็นวันแรก ที่วัดท่าซุง ทำการเปิดวิหาร100 เมตร เพื่อฝึกพระกรรมฐาน เธอกับมารดาและบิดาทั้งสามคน เมื่อได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเบื้องต้นในห้องรับแขกแล้ว ก็ตามพระไป ที่วิหาร100 เมตร ครั้นถึงวิหาร100 เมตรก็นึกเอะใจ ว่าวิหารที่ทุกๆแห่ง เขาไม่มีกระจก แล้วก็พื้นแต่ความจริงถ้าพื้นเป็นหินอ่อนก็เป็นของธรรมดา แต่ว่าวิหารหลังนี้ก็แปลก ใช้หินอ่อนแผ่นเล็กๆ เธอทราบจากพระบอกว่าหินอ่อนแผ่นเล็กๆก็เป็นเศษจากหินอ่อนแผ่นใหญ่ แต่ว่าราคาถูกลงมา ทั้งนี้เพื่อมีเนื้อที่ หลายพันตารางเมตร ในเมื่อมีเนื้อที่มากก็มีความจำเป็นเองต้องใช้ของที่ราคาถูก ทั้งที่คิดว่าถูกราคาก็ล้านเศษ ก็เป็นว่าเธอได้เข้าไปภายในวิหาร100 เมตร อันดับแรกก็ตกตะลึง เพราะภายในมีไฟช่อเต็มราวสว่างไสวมาก และทั้งเสาก็ดีฝาก็ดีเพดานก็ดีแพรวพราวเป็นระยับ ซึ่งไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน ต่อไปก็มีโอกาสเป็นนมัสการ พระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระประธานหน้าตัก8 ศอก แล้วข้างๆนั้นก็เป็นห้องพระบรมสารีริกธาตุก็นมัสการด้วย ขณะที่ไหว้พระพุทธชินราชก็ดี หรือว่าไหว้พระบรมสารีริกธาตุสารีริกธาตุก็ดีจิตใจก็ปลื้มปีติมีความเอิบอิ่มซึ้งใจ ต่อมาก็ เวลานั้นก็ถึงเวลาจะแนะนำกรรมฐานพอดี เพราะว่าท่านที่มาทั้งหลายพากันถวายสังฆทานเสร็จ เธอก็บอกกับแม่บอกแม่คุณแม่เจ้าขาเวลานี้ หลวงปู่จะสอนกรรมฐานแล้ว ในขณะที่แม่กับพ่อได้ฟังก็ต่างคนต่างมารวมกันที่เขาเจริญกรรมฐาน วันนั้นจุไลเธอแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งในเรื่องกรรมฐาน เพราะว่าหลวงปู่เธอบอกว่าหลวงปู่ สอนกรรมฐานวันนี้แปลก เพราะการสอนกรรมฐานวันก่อนๆถ้าได้เคยฟังมา ไม่มีพระสูตรแทรก แต่ว่าวันนี้มีพระสูตรแทรกและเป็นพระสูตรที่มีความสำคัญแปลกกว่าอย่างอื่น อ้างอิงถือว่าทานเป็นปัจจัยให้ได้พระอรหันต์ในเบื้องหน้า และหมายความว่าชาติก่อนโน้นเคยให้ทานมา ผลของทานเป็นปัจจัยให้สำเร็จอรหันต์ในชาตินี้ แต่ว่าท่านผู้นั้นในท้องเรื่องของนิทาน ก็มีความหมายว่าท่านเป็นคนฆ่าสัตว์คือฆ่านก ดักนกยิงนกต่อนกเอามาขาย ถ้าวันไหนเหลือ ก็เก็บไว้วันพรุ่งนี้ย่างไว้ถ้าเหลือมากๆย่างมั่งเก็บเป็นมั่ง เวลาเก็บเป็นๆก็เกรงว่านกจะบินหนีไปหักแข้งนกจะบ้าง หักกระดูกปีกด้วยบ้าง ปล่อยให้นกได้รับความทรมานเจ็บปวดท่านก็ไม่ลำพึง เป็นแต่เพียงว่าท่านต้องการว่าวันพรุ่งนี้ยังมีเนื้อสดของนกขายก็แล้วกัน บาปของท่านขนาดนี้ความจริงๆแล้วก็ต้องลงอบายภูมิ ในเมื่อจุไลเธอฟังไปเธอก็คิด ต่อไปพระคือหลวงปู่ท่านก็บอกว่า โดยเฉพาะบุคคลคนนี้ขอออกชื่อ นึกชื่อออกว่าท่านติสสะ ต่อมามีชื่อต่อข้างหน้าว่าโพธิคัต ก็รวมเป็นชื่อเดียวกันว่าโพธิคัตติสสะจึงแปลเป็นใจความว่าท่านโพธิคัตที่มีร่างกายเน่า เมื่อท่านโพธิคัตมีร่างกายเน่าขณะที่เป็นนายพรานนก ฆ่านกทุกวันเป็นประจำเพราะเป็นอาชีพประจำแต่ถ้าว่ามาวันหนึ่งมีพระอรหันต์มาบิณฑบาต ท่านก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ แต่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนมีบาปสร้างบาปทุกวัน แต่ว่าวันนี้พระท่านมาโปรดก็ขอทำบุญสักครั้งหนึ่ง จึงนิมนต์พระท่านหยุด แล้วรับบาตรท่านมา ก็สั่งคนในบ้านบอกว่าให้แกงทำแกงทำกับข้าวให้อร่อยที่สุดในเนื้อนก เมื่อทำเสร็จแล้วก็ใส่บาตรพระไป ท่านตามที่รับคำแนะนำมานั้นบอกว่าพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส จึงพระถามว่าท่านปูติคัต ทำบาปอะไรมาไว้ ร่างกายของปูติคัตจึงเน่ากระดูกก็แตกร่างกายก็เน่า เดิมทีเป็นตุ่มเล็กๆทั่วตัว หลังจากนั้นตุ่มเล็กๆก็โตเท่าเม็ดถั่วเขียวทุกหัวเหมือนกัน และหลังจากนั้นก็โตเท่าเม็ดถั่วเหลือง โตเท่าผลมะตูมและโตเท่าผลส้ม ก็รวมความว่าโตเต็มที่ก็แตกเป็นน้ำเหลืองทั้งตัวเน่าลุกไม่ขึ้น ต่อมากระดูกของร่างกายก็แตก รับทุกขเวทนามาก พระถามว่าท่านปูติคัตทำบาปอะไร จึงได้รับทุกขเวทนาอย่างนี้ ตอนนั้นตามคำสอนของพระท่านก็บอกว่า พระปูติคัตเดิมทีเป็นพรานนกตามที่กล่าวมาแล้ว เพราะบาปฆ่านกบาปหักกระดูกนกโดนหักแข้งหักขาหักกระดูกปีก จะได้บาปฆ่านกเป็นเหตุให้เป็นหนองทั้งตัว บาปหักกระดูกแข้งกระดูกขาเป็นเหตุให้ร่างกระดูกในร่างกายแตกลุกไปขึ้นมีทุกขเวทนามาก จนกระทั่งพระพุทธเจ้าต้องไปรักษาพยาบาลเอง แต่ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงเช็ด ร่างกายที่เปื้อนไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง แห้งดีแล้วร่างกายเธอก็เบา จุไลดินพระท่านแนะนำคือหลวงปู่แนะนำว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าติสสะ ร่างกายของเธอนี้ไม่นานนัก ก็จะมีวิญญาณไปปราดแล้ว ก็จะเป็นร่างกายก็ร่างกายนี้จะเป็นของทับแผ่นดิน ซึ่งไม่มีใครเขาต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ พอท่านโพธิคัตฟังอย่างนี้จิตก็จับที่ร่างกายของเราไร้ประโยชน์ อีกไม่ช้าไม่นานก็ไปมีวิญญาณไปปราดแล้วคือวิญญาณออกแล้ว เมื่อวิญญาณออกไปร่างกายนี้ไม่มีใครเขาต้องการไม่ว่าศพไหนทั้งหมด เธอก็คิดต่อ ศพทุกศพ ขณะที่มีชีวิตอยู่จะรักกันแสนรักขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อกลายเป็นศพแล้วทุกคนก็ส่งศพเข้าวัดบ้าง ส่งศพเข้าโรงพยาบาลบ้างส่งศพเข้าหลุมฝังศพบ้าง ส่งศพไปเผาซิบ้าง รวมความว่าความรักเดิมไม่มีความหมาย เธอก็คิดตาม ในเมื่อท่านปุริคัตคิดตามอย่างนั้นแล้วในที่สุดท่านก็บรรลุอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ และในเวลาเดียวกันนั่นเองก็นิพพาน ต่อมาพระก็ถามว่าเมื่อพระถามพระพุทธเจ้าตอบ ว่าปูติคัตที่มีร่างกายกระดูกแตกมีเน่าเพราะฆ่านกกระหักกระดูกนก พระก็ถามต่อไปว่าเพราะอะไร เวลานี้พระโพธิคัตไปไหน พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าท่านโพธิคัตไปนิพพาน แล้วก็ถามว่าผู้ที่คัดป่วยขนาดนี้ แล้วแกไปนิพพานได้ อาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยสมัยชาติก่อนทำอะไรไว้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยชาติก่อนเมื่อโพธิคัตเป็นพรานฆ่านก เวลานั้นได้ถวายอาหารกับพระสงฆ์อิ่มครั้งหนึ่งในชีวิต คือว่าในชีวิตของเขานั้นถวายครั้งเดียว อาศัยที่ทานถวายแก่พระอรหันต์ครั้งนั้นเป็นปัจจัยให้โพธิคัตได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้และปณิพาน เมื่อจุไลเธอฟังก็หนักใจ เพราะว่าคำว่าทานนี่เคยยินพระเทศ หรือว่าทายกตามวัด หรือคนที่มีความรู้ธรรมะทั้งหลาย เคยพูดกันบอกว่าขึ้นชื่อว่าทานอย่างเดียว ไม่สามารถจะไปนิพพานได้ แต่ว่าพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าอาศัยอานิสงส์ของทาน ไปนิพพานได้ แต่ในเมื่อเธอคิดตามแล้วก็คิดว่ามันเราเป็นเรื่องเป็นเด็ก นั่นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคิดว่าทานไปนิพพานไม่ได้ ตอนนี้พระท่านบอกว่าพระพุทธเจ้ายืนยันว่าพระนิพพาน ทานไปนิพพานได้อานิสงส์ของทาน หลังจากฟังแล้วเธอก็เล่าให้แม่ฟัง ตามความคิดเห็นต่อมาก็ถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน ในเมื่อพระท่านให้สัญญาณบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาเจริญกรรมฐานแล้ว ทุกคนที่มาฝึกใหม่ก็เข้าห้องฝึก คนที่ฝึกเก่าได้แล้วยังไม่คล่องก็เข้าห้องซ้อม คนที่ได้แล้วรู้สึกว่ามีการคล่องตัวก็อยู่ห้องโถง นั่งกันตามแบบสบายๆเสาเยอะ ตอนคนเสาไปหินอ่อนแปดเหลี่ยม ต่อโคนขึ้นไปก็เป็นกระจกเงาแพรวๆประยับ แต่ถ้าว่าจุไลเธอเป็นเด็กอายุจะเพียง5 ปีเศษและ7 ปี มองหน้ากันแล้วก็ไม่แน่ใจนักนาอายุ เธอก็คิดว่าคนอย่างเราถ้าจะพิงเสาเดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นคนแก่ ในที่สุด ก็ไม่พิงเสาหันหน้าไปตรงพระพุทธชินราช ลืมตาจับจำภาพพระพุทธชินราช ชื่นใจ สบายจิต หลับตานึกภาวนาถึงหลับตานึกถึงภาพพระพุทธชินราชติดตา เห็นสภาพชัดเจนแจ่มใสมาก แล้วก็หลับตาภาวนา ภาวนาคาถาภาวนาก็ไม่จำกัดแต่วันนั้นรู้สึกว่าจุไลเธอจะภาวนาวนมะปะทะ เพราะเป็นคำภาวนาของมโนยิทธิ ความจริงมโนยิทธินี่หลวงปู่ของจุไลเคยบอกว่า คำภาวนานั้นมีเยอะไม่มีการจำกัดเฉพาะนามวทะ แต่ถ้าว่าท่านพิสูจน์แล้วเห็นว่านามวทะนี่มีการคล่องตัวและแจ่มใสจึงนำมาสอนพุทธบริษัท ความจริงคาถาอย่างอื่นก็ใช้ได้มีเยอะหลายสิบอย่าง เมื่อเธอจับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ภาวนาตาม แล้วก็คิดตามหยุดภาวนาคิดตามว่าตามปกติธรรมดา พระปังสกุลคนตายว่าอนิจจาวัฏสังขารา ซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชฌันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือตาย เตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นเชื่อเป็นสุข อันนี้เป็นคาถาภาวนาสำหรับคนที่ตายแล้วที่เรียกว่าผี แต่ว่าคาถาปังสกุลคนตายอจิรังวัตยังกายโย แต่มาแปลตามความหมายเขาจริงว่าไม่นานนักหนอ อีกไม่นานนัก เรื่องร่างกายนี้จะมีวิญญาณไปปราดแล้ว ก็เหมือนกับของที่เขาทิ้งมันเป็นของที่บุคคลพึงทอดทิ้งไม่ต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เสียใจความ เธอก็แปลกใจว่าปังสกุลเป็น ก็น่าจะปังสกุลให้บุคคลนี้มีความสุขมีความเจริญมีความร่ำรวยมีความปรารถนาสมหวังปลอดภัยอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พระกลับบอกว่าอีกไม่นานนะเธอจะตายแล้ว แต่ในฐานะที่เป็นเด็กก็ไม่อยากจะคิดค้านพระ ก็เลยน้อมมานึกถึงว่าใครบ้างที่เกิดแล้วไม่ตายมีไหม ก็เธอก็นึกว่าเธอยังไม่ตายจุไลยังไม่ตาย คุณพ่อยังไม่ตายคุณแม่ยังไม่ตายคุณปู่คุณย่ายังไม่ตายคุณยายคุณตายังไม่ตาย แต่ว่าคุณทวดตาย แล้วไปดูเด็กรุ่นน้องข้างๆบ้านเขาตายไปก่อนหลายคน ก็เลยคิดตามความเป็นจริงว่าเราก็จะตายเหมือนกัน ถ้าเราจะตายจริงๆเราจะไปสวรรค์ชั้นไหน ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีสนุกสนานมากน่าไป ชั้นยามาก็นั่งสวดมนต์บ้างเจริญกรรมฐานบ้างชั้นดุสิตก็เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ ชั้นนิมมานดีก็เป็นหน้าที่ของเทวดาที่ระมิตต่างๆชั้นประนิมก็มีอำนาจมาก แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วก็ไม่น่าไป เพื่อทุกคนที่เกิดมาแล้วก็ตายเทวดาก็จุติน่าจะไปนิพพานมากกว่า เธอก็คิดว่านิพพานจะไปได้หรือไม่ได้หลวงปู่เคยบอกว่าให้ตั้งใจไว้ก็แล้วกันว่าจะไปนิพพาน เวลานั้นเธอก็ตั้งใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น เพียงเท่านี้ ก็ปรากฏว่าในเวลานั้นภาพพระพุทธรูปที่เห็นเป็นพระพุทธชินราช เป็นปูนอยู่เวลาที่เธอภาวนาและคิดอย่างนี้ใจก็จับนึกถึงภาพพระพุทธชินราชไปด้วย เป็นอันว่าพระพุทธชินราชองค์นั้นค่อยๆมีเนื้อปรากฏขึ้น เหมือนกับคนธรรมดาแต่ว่าเป็นพระที่สวยมาก ผิวพรรณผ่องใสจีวรก็สวยรัศมีกายก็สวย ลุกขึ้นจากแท่น ก็บอกกับเธอว่าออกมาจากอก ตามความรู้สึกของเธอก็ออกไปจากอกเมื่ออกมันแหวกขึ้นออกไป พอไปยืนข้างๆท่านท่านก็บอกนี่ร่างกายเดิมมันนั่งตรงนั้นนะ ร่างกายที่มีเนื้อมีหนังที่เราคิดว่าไม่ช้ามันจะตายแต่มันนั่งตรงนั้น เวลาที่เราออกมาแล้วมายืนตรงนี้ร่างกายมีสภาพเป็นร่างกายตาย ต่อไปนี้ร่างกายมันจะเป็นยังไงให้เป็นเรื่องของร่างกายเราไปเที่ยวกันดีกว่า ดีกว่ามานั่งเฉยๆที่นี้ จุไรก็กราบท่าน กราบแล้วบอกว่าถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไปทางไหนจุไรไปด้วยเจ้าค่ะ ก็เป็นนั้นว่าพระท่านก็ค่อยๆพาลอยขึ้นไปอย่างช้าๆคำว่าช้าๆก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึง2 นาที ถ้าคำว่าเป็นไปเร็วๆพอนึกปั๊บมันถึงปุ๊บ ค่อยๆลอยขึ้นบนอากาศแล้วไปใกล้ดวงจันทร์เข้าไปทุกทีทุกทีผลที่สุดก็ถึงดวงจันทร์ จุไลเธอก็สงสัยว่าพระท่านจะพามาดวงจันทร์ทำไม ดวงจันทร์เนี่ยมันของเก่าเต็มทีแล้ว เวลานี้ใครๆก็มากันได้ ฝรั่งมาตั้งสถานที่ต่างๆมาเที่ยวกัน เป็นนั้นว่าฝรั่งที่มาเที่ยวกันก่อนก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไว้ที่ดวงจันทร์มันก็เปล่าก็ไม่ทราบ ก็คิดว่ามันเป็นของเก่าแต่ว่าไม่กล้าฝืนพระต้องเป็นพระเพราะเธอมีความเคารพ ในที่สุดพระท่านก็พาลงไปหยุดที่พื้นผิวของดวงจันทร์ ท่านถามจุไรว่าหลานรัก ดวงจันทร์นี่มีอะไรแปลกประหลาดบ้างไหม จุไรเธอก็ดูไปรอบๆเธอก็บอกว่าตามปกติที่มาดวงจันทร์ ก็ไม่เคยไปเที่ยวครบบริเวณของดวงจันทร์ไปเฉพาะจุด แต่ว่าสำหรับสถานที่นี้ไม่เคยมาท่านก็บอกว่าใช่ ที่ตรงนี้หนูไม่เคยมาและหลานไม่เคยมาจริง ขอลูกจุหลานจุไลตามหลวงปู่มาท่านใช้ศัพท์กับหลวงปู่เหมือนกัน ก็เดินจุไลก็เดินตามท่านไปประเดี๋ยวเดียวแต่การเดินนะเป็นว่าเดินผิดปกติคือเท้าไม่ถึงพื้น รู้สึกว่าเดินช้าๆแต่มันไปเร็ว ก็ไปหยุดอยู่ที่จุดหนึ่ง ปรากฏว่าในสถานที่นั้นมีอาคารย่อมๆแต่ความจริงถ้าคิดตามของโลกมนุษย์แล้วมันก็ไม่ย่อม มีความกว้างประมาณ10 เมตร มีความยาวประมาณ17 เมตร และมีความสูงประมาณ7 เมตร แล้วก็มีเสาอะไรต่ออะไรต่อข้างยอดอีกเยอะแยะอีกหลายเสา แต่ก็ไปดูอาคารหลังนั้นมันไม่มีคนเลย มันมีแต่เครื่องจักรกลที่ไม่รู้เรื่องจริงๆก็แถมมีจอมีลูกตา คำว่ามีลูกตาคือมีกล้อง มีกล้องส่องไปข้างหน้า แล้วก็มีจออยู่ข้างหลังแต่ละกล้องละกล้องก็มีจอทั้งหมด เธอก็ไปดูจอเขาเขียนว่าที่นั่นที่นี่ที่นี่ที่โน่น ก็รวมความว่าอาคารหลังนี้เป็นลูกตาดูสำหรับมนุษย์โลกและโลกชมพู ดูทั้งอเมริกาดูทั้งยุโรปดูทั้งตะวันออกกลางตะวันออกไกลก็ตามแต่เอเชียดูหมด ภาพเห็นชัดเจนแจ่มใสมาก แต่เธอก็แปลกใจว่าไม่มีคน แล้วก็ทำไมทำให้ใครดู จึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบรมครูว่าเจ้าค่ะ ไออาคารหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรเจ้าค่ะ ท่านก็บอกว่าเป็นกล้องส่องดูโลกมนุษย์ คือชมพูทวีป ในที่เรียกกันว่าโลกชมพู ท่านก็บอกว่ากล้องอันนี้ส่องตรงนั้นส่องอันนี้กล้องนี้ส่องตรงนั้นเธอบอกชัดเจนแจ่มใสหมดอธิบายเธอก็เข้าใจแล้วก็ดูภาพ ในที่สุดเธอก็มาดูภาพที่จอเห็นชัดเจนแจ่มใสการเคลื่อนไหวทั้งหมด ก็เป็นว่าเห็นรู้การเคลื่อนไหวของโลกทั้งโลก ก็แปลกใจแต่เพียงว่าเพราะอะไรเนาะ ก็แปลกใจแต่เพียงว่าไม่มีคน แล้วเขาจะดูให้ใคร ก็เธอถามพระแต่บอกว่าเขาทำมาทำไม พระแต่ก็บอกว่า ไอ้ที่นี่เขาทำคนทำถ้าไม่บอกว่าจะเป็นคนทำในโลกชมพูไปทำและชาวโลกพระจันทร์ทำนี่ท่านไม่บอก ท่านบอกว่ากล้องอยู่ตรงนี้จออยู่ตรงนี้ แต่ได้ว่ายังมีจออีกจอหนึ่งที่อยู่ไกลจากนี้มาก คือมันไกลจากนี้เยอะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ แล้วจุลัยยังถามนะบอกว่าแล้วมันจะไปได้ยังไงมันไกลแสนไกล จุลัยถามพระบอกว่า คนที่ดูจอที่สองต่อไปหรือต้นจอ จอต้น นั่นเขาอยู่โลกนี้และโลกอื่นท่านก็ยิ้ม แต่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเธอจะรู้ เป็นแต่เพียงพามาดูว่าความศิวิไลในด้านปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องเล็ก ขนาดโลกพระจันทร์ไปยังโลกชมพูเป็นของไม่ยากสำหรับการดู ในเวลานี้การไปการมาของโลกมนุษย์กับโลกชมพูก็เป็นของไม่หนัก ฝรั่งเข้ามาได้แบบสบายๆท่านก็ให้ดูภาพข้างๆจอคือเป็นภาพ เล็กๆจะว่าเป็นภาพถ่ายก็ไม่เชิง เธอก็ดูแลเห็นว่าเอ๊ะคนโลกพระจันทร์นี้ก็จะหมกโด่งๆเหมือนกันนะ เหมือนกับชาวยุโรปชาวอเมริกาของในเจ้าโลกชมพู เมื่อถามนะว่าคนที่ทำพวกนี้ มีจมูกโด่งๆก็อยากจะทราบว่าเขาเป็นชาวเขาเป็นฝรั่งใช่ไหม ท่านบอกว่าที่โลกพระจันทร์เขาไม่เรียกกันว่าฝรั่ง ที่โลกพระจันทร์นี้เขาก็เรียกกันตามธรรมดาธรรมดาว่าคนท่านก็ยิ้มยิ้ม เมื่อถามท่านบอกว่าอานุภาพของอาคารหลังนี้ตาต่างๆมีอานุภาพประเภทใดบ้าง ท่านก็บอกว่าเฉพาะอานุภาพของ สถานีนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่น นอกจากดูอย่างเดียว เป็นกล้องส่งรายงานไปให้กับต้นทาง ว่าอะไรจะเกิดที่ไหนบ้างมุมไหนของโลกชมพูใครจะทำอะไรมีการเคลื่อนไหวแบบไหน แล้วก็ภาพที่ปรากฏก็มีการบันทึกภาพไว้ด้วย นั่นก็หมายความจุไลก็เข้าใจเพราะที่บ้านเธอมีวิดีโอเทป ก็คล้ายๆกับวิดีโอเทปแต่ความจริงอาจจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เขาเก่ง เธอก็มองต่อไปถามพระแต่บอกว่าอานุภาพในการใช้อาวุธมีไหมแต่บอกสถานีนี้ไม่มี เพราะว่าสถานีนี้มีการต้องการอย่างเดียวคือการเคลื่อนไหว และช่างท่านก็ชี้ให้ดูไกลๆออกไปนอกในอากาศ ก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆลอยเฟ้งฟังไปตามกระแสของโลกแต่ลอยเร็วมาก ก็ถามท่านว่านั่นอะไร เธอบอกสิ่งที่ในสภาพใหญ่มีทางเกะกะนิดหน่อยอันนี้เป็นจรวด มีความเร็วสูง แต่นั้นเป็นดาวเทียมท่าทางเก้งก้างมาก ความจริงสภาพของจรวดก็ดีสภาพของดาวเทียมก็ดี รู้สึกว่ามีเยอะแยะมีสภาพต่างๆกัน การถามนะว่าจรวดก็ดีดาวเทียมก็ดีเป็นของใคร พระท่านก็ตอบว่าเป็นชาวโลกชมพู โลกที่หนูอยู่ แล้วเธอก็ถามนะว่าชาวโลกชมพูจะมีสิทธิ์มาจองจับจองสถานที่ที่แห่งนี้ในโลกพระจันทร์เป็นที่อยู่ได้ไหม พระท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่านั่นเป็นความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ คือไม่นี่จะมีอะไรคิด หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าประเดี๋ยวก่อนนะ เราหยุดกันตรงนี้ก่อน มาสังเกตดูความวิจิตรพิสดารของเครื่องประดับและการกระทำการสร้างอาคารหลังนี้ แต่ดูที่ว่ามันเหมือนอะไรกับโลกมนุษย์ จุไลก็เข้าไปดูมันก็มีเหล็กมันก็มีอะไรต่ออะไรเหมือนกับที่บ้านข้างๆบ้านเขาทำกัน นั่นหมายความเขาไม่ได้ทำจรวดไม่ทำอาคารด้วยเหล็ก แต่ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของแข็งคล้ายคลึงกัน แล้วไปดูจอก็เหมือนคล้ายๆกับจอโทรทัศน์ที่บ้านจะไม่เคยเหมือนจริงๆมันมีสภาพคล้ายคลึงกัน ก็กราบเรียนว่าไอ้นี่มันเหมือนกับโลกที่อยู่จริงๆเธอบอกว่าใช่ ที่ไหนมีคนที่นั่นความสามารถจะมีเสมอกัน แต่ชาวโลกพระจันทร์จริงๆอาจจะมีความสามารถมากกว่าโลกชมพูก็ได้ แต่ว่าถ้าเราถือว่าชาวโลกพระจันทร์มีความสามารถยิ่งกว่าชาวโลกชมพูก็ไม่แน่นัก ถ้าคิดอย่างนี้มันอาจจะเป็นความโง่ของเราก็ได้ เพราะชาวโลกชมพูถ้าไม่เก่งจริงก็ไม่สามารถมาโลกพระจันทร์ได้ ก็รวมความว่าวันนี้ก็อยู่แค่สถานีแรก เพราะว่ายังเคลื่อนย้ายไปไม่ไหวเวลามันจะหมดอรบรรดาท่านผู้อ่านทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็เข้าถึงจุดจบของเวลา เวลามันหมดไปตอนที่หนึ่งก็จะต้องขอลากันก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี